ใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังอาละวาดไม่พอ ก็เข้ามา พวกฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้
สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Onepiece Bounty Rush นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเรือคนไทยนะครับผมที่ติด top สามสิบสอง นะครับในการแข่ง champion ship รอบทดลองนะครับผม ก็ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือเรือของพวกผมเองนะครับผมเรือไททานิกสองนะครับผมจริงก็เป็น เรือที่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ ทั้งเปอร์เซ็นต์ support ก็ไม่ได้เยอะเหมือนทีมอื่นๆที่ติดในสายนะครับ แล้วก็จริงผมว่าเล่นก็ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็ถ้าไปเทียบดูก็น่าจะเข้ามาได้เพราะโชคดีนะครับผมมีเรือเก่งๆเนี่ยที่ติดเป็นลีก Silver ลีกบรอนซ์นะครับจริงเขาก็น่าจะเล่นเก่งกว่าพวกผมอีกแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็โชคดีเข้ารอบมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำสมาชิกในเรือนะครับผมก็คนแรกเนี่ยตัวผมเองนะครับก็คือ เอ่อใช้ชื่อเป็น TxZ นะครับผมเป็นกัปตันเรือนะครับ แล้วก็จะมาทำช่องนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้อัพหรอกครับ ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยสนับสนุนก็เพื่อจะได้ทำคลิปบ่อยๆนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น The แบกของเรานะครับ ก็คือสายเขียวนะครับผมก็คนนี้เนี่ยเล่นเคยติด top ร้อยมาแล้วนะครับผม คนต่อไปก็เป็นตัวกันธงของเรานะครับ น้องป่านนะครับผม แล้วก็คนสุดท้ายมาใหม่นะครับ น่าจะเล่นมาได้ปีเดียวนะครับ ชื่อชื่อในเกมอ่านไม่ออกเหมือนกันครับ แต่ว่าชื่อเป็นน้องลินนะครับผม ก็เป็นสมาชิกคนล่าสุดนะครับที่ได้ เรียกได้ว่าว่างมาเล่นแล้วกันครับ เพราะคนอื่นเขาไม่ได้ว่างมาลงนะครับ แต่ว่าน้องลินนี่ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผม ก็จริงที่หลักๆที่ผมจะอัดมาครั้งนี้ครับ คือดูด้วยจากสถิติผมเนี่ยก็คือชนะ เก้า แพ้ หนึ่งเนาะอยู่ที่ rank ทั้งหมด ยี่สิบสาม นะครับ รอบแรกเนี่ยคู่แข่งผมเนี่ยอยู่ที่ rank สิบ นะครับผม ก็อย่างที่บอกเราน่าจะค่อนข้างโชคดีเลยเข้ามาได้นะครับ ประสบการณ์ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลยอยากขอความร่วมมือครับ ทีมไหนเนี่ยว่างมาเป็นคู่ซ้อมให้นะครับผม ก็อยากให้นัดเวลามาได้นะครับ นัดมาในคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม ส่วนใครที่ไม่ว่างมาซ้อมนะครับ ก็สามารถช่วยส่งแรงเชียร์นะครับ ทีมไทยที่เข้ามาติด top สามสิบสอง ได้นะครับผมก็จริงๆที่ผมดูเนี่ย ถ้าไม่ตกหล่นก็จะมีทั้งหมด สาม ทีมนะครับผม ก็มาดู ทีมแรกนะครับอยู่ในบล็อก A นะครับ เข้ามาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ เรือคนไทยทีมเอ่อเรือ Gentleman นะครับผม ก็ ทีมผมเนี่ยจะอยู่ในบล็อก B นะครับผม ก็จะเห็นว่าแมตช์แรกเนี่ยเจอกับเรืออันดับ สิบ เนาะที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ใส่ตัวหลอกไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปบล็อก C เหมือนจะไม่มีนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดดูผิดตกหล่นทีมไหนก็ขออภัยนะครับ ก็อันนี้คืออีกเรือหนึ่งครับที่อยู่ในบล็อก D ของคนไทยนะครับ ก็ เรือนี้ก็ตึงๆทั้งนั้นนะครับผมกดเข้ามาดูนี่คือแบบว่า ซับอย่างเยอะนะครับ ก็ จริงๆก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรก็ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Onepiece Bounty Rush จริงๆ สามารถถามผมในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยเล่นมา นานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าผมเล่นมานานขนาดไหนนะครับ ก็ผมล็อกอินเกมเนี้ยมา ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันนะครับ ตังค์ยังไม่เคยเติมเลยนะครับ ขี้งกมากๆเลยนะครับ ก็สงสัยอะไรถามได้ครับ ประสบการณ์ในเกมนี้เล่นมาเยอะครับ ถึงจะเล่นไม่เก่งก็ตาม ก็ เพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด follow ช่อง subscribe ช่องเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ